วันนี้แอดพามางานเชิญยิ้มเชิญอร่อยที่เซ็นทรัลมหาชัยก่อนอื่นถ่ายรูปก่อนเลยนะครับพี่อาร์ตหมูกรอบของเรามาแค่วันที่ 2-5 เท่านั้นนะฮะอันนี้พี่ตะบอยสเกลยังหล่อเหมือนเดิมนะฮะร้านเต็มใจเผ็ดนะฮะ จากนั้นก็มีศิลปิน ตลกนะฮะให้เราชมฟรีนะบนเวทีเลยนะฮะแวะเวียนกันเข้ามานะฮะนี่พี่ตีมือไม่ว่างเลยครับขายเนื้อย่างนี่โอ้โหคนเข้าเต็มร้านเลยฮะคุณจักรบุ๋มนะฮะปลาร้าทอดนะฮะ อยู่ข้างแถวแถวร้านทองแถวชาตามือนะฮะ ด้านบนนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าร้านค้าค่อนข้างจะเยอะมากจริงๆนะวันนี้เป็นวันแรกนะฮะถือว่ายังไม่ใช่วันหยุดนะก็ยังเยอะขนาดนี้เลยนะ ของกินเยอะมากให้เราเลือกนะฮะ โกเป็ดนะฮะก็คือร้านของ นายกสมาคมเนี่ยเป็ดเชิญยิ้มนั่นเองนะฮะ เปิดหลายร้านมากนะฮะตอนนี้ ของกระแสนะใครชอบงานแบบว่า TikTok TikTok นะ มาเหมือนกันนะฮะอันนี้ห่อหมกนะฮะ ราชาเกี๊ยว นี่ปูเป็นไข่ปู อาหารฟินฟิน โอ้ปลาหมึกใหญ่ๆทั้งนั้นนะไข่ปลาหมึกโอ้โห แม่คะนึงดอนหวายจ้า ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวน้ำหอมนะฮะอันนี้ข้าวหลามสูตรคุณยาย มิสเตอร์คอนส้มตำเจ๊ต๊อกแต๊กนะฮะอันนี้ผู้เข้าแข่งขันนะฮะศึกข้อขาซ่าแม่ขาแซ่บนะฮะ ทุเรียนก็มาจ้ายังมีทุเรียนให้ทานกันอยู่นะฮะตอนนี้เกาลัดคั่วสด อันนี้ครับร้านของพี่ตาบอยสเกลนะฮะตั้งใจเผ็ดนะเราไปถ่ายวิดีโอกับมาเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะมาเดินนะฮะ อันนี้ขนมจีนกะลาของ คุณเป็ดเชิญยิ้มนะฮะต้องบอกว่าอร่อยจริงนะอร่อยจริงๆนี่ อันนี้ร้านเนื้อย่าง แวะชมตลกแป๊บ
เดี๋ยวจงเจริญ
กุยช่ายนะฮะ กล้วยทอด ยกทะเลมาเลยบอลยกทะเลนะฮะเครื่องแกงใต้พี่เอกชัยก็มาด้วยนะฮะน้ำใบเตยถังหูลู่ เป่าย่างเป่าปิ้งนะฮะ โอเคเดี๋ยวเจองานต่อไปนะฮะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ